ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราจะออกเดินทางกันนะครับ จากบนภูเขานะครับ ระบบขนส่งมวลชนก็มีให้เลือกใช้นะครับ มีรถประจำทางแล้วก็รถไฟนะครับ ที่จะลงไปด้านล่างนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นรถประจำทางที่เราจะใช้เดินทางนะครับ เขาก็จะมีสายระบุไว้แล้วก็มีเวลาออกเดินทางของรถนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ อย่างสาย 144 นะครับ ไปเอเกล Gare นี่แปลว่าสถานีนะครับ ก็จะเดินทางใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ป้ายหนึ่งก็คือ 2 นาทีนะครับ 4 นาทีใช้เวลาเดินทางจากจุดเริ่มต้นนะครับ ไปปลายทางอยู่ที่ประมาณ 31 นาทีนะครับ อันนี้เป็นตารางนะครับ รถมีไม่ค่อยถี่นะครับ มีชั่วโมงละคันหรือ 2 คันนะครับสำหรับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีเป็นอีกเวลาหนึ่งนะครับ เราก็รอตรงที่ป้ายรถเมล์นะครับ อันนี้ป้ายรถเมล์บอกว่าชื่อป้ายวิลาสุโอลนนะครับ ป้ายชื่อว่า Hotel นะครับ หรืออ่านออกเสียงว่าโอแตนนั่นเองนะครับ เราก็จะรออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นป้ายรถเมล์อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้เป็นทางโค้งทางเลี้ยวนะครับ รถจอดไม่ได้นะครับ ก็จะไปจอดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ ด้วยขนส่งมวลชนนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นมาบนภูเขาหรือว่าที่ไหนก็เดินทางได้สะดวกนะครับ ใช้บัตร Swiss Pass ได้เลยนะครับ